ไปลูก
ตั้งแต่10 โมงเช้าไหมป้า10 โมงเช้าเลยเหรอ
10 โมงเช้าเลยเมื่อวานป้าแทบตายเอาอะไรลูก
อันนี้ป้าผมเอานี่อยากกินแกงนี้
ไอ้นี่เหรอ
ครับแล้วก็ต้มนี่
ต้มใส่ถ้วยไหม
ใส่ถ้วยดีกว่า
เออจะได้ซดน้ำกัน
ต้มใส่ถ้วยเนาะ
ไอ้นี่ไก่ดาวไหม
ครับเอาไข่ดาวด้วยป้าอันนี้เรียกแกงอะไรอ่ะ
แกงมะระ
อ๋อปลาเนาะ
ปลานี่อร่อยนะปลาทะเลลูกปลาโอ
ครับครับ
คอยดูเลยพอว่าสักพักอ่ะโอ้โห
ครับ
ป้าไหวเปล่าไม่รู้วันนี้ น้องลูก
ครับผม
ขอบคุณมาโอ้ยของโบราณ
<laughs> อร่อยอร่อยป้า
จ้า
ทำน่ากิน
ดูดาวลูก
เนี่ย เออ นี่ครับ
เราไม่ได้แล้ว
ของอร่อยข้างถนน ป้าเอาไข่ด้วยนะอ่ะต้มไก่ต้มไก่
หมดไก่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหสั่ง
<laughs>
<laughs>
ร้านข้างทางสุดยอด แง่แกงใต้ เนี่ยผมก็แดกกันง่ายๆอย่างเงี้ยสบายๆ อ้ายไประวังเดี๋ยวกล้องพี่หล่น
เออ
เออ ช้อนพี่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ต้มไข่ มาน้ำไปยัง เดี๋ยวเรามาลุยกัน อันนี้แกงมะระปลาอะไรนะเรียกปลาโอเหรอ รสน้ำเป็นคนใต้ทำไงรสจัดจ้านอยู่ มีแกงใต้เลยอ่ะได้เลย อ๋อของขมิ้นมะระ โอเผ็ดสะใจ เผ็ดอ่ะ ของแท้
เอาหนูจะเอากระเป๋า
อร่อยครับอยากแนะนำนะครับ เส้นกิ่งแก้ว พอดี อยากมาเส้นที่บริษัทอบรมไง นึกถึงอยากมากินข้าวข้างทางแบบนี้อีกเลยก็เลยขี่มา เส้นกิ่งแก้วก่อนถึงบริษัทเราอะ บริษัทที่อบรมนะอบรมอะ อร่อยพริกแกงใต้แท้ๆเลย ป้าเป็นคนใต้ โอเคครับ เดี๋ยวจบรีวิวแค่นี้ อยากแนะนำนะแนะนำอันนี้อร่อย ผมว่ามัน เคยกินครั้งแล้วว่าอยากแวะกินอีก มันถึงเครื่องอ่ะไม่ต้องเป็นถึงเครื่องใต้อ่ะ อร่อยอ่ะ จ้าเผ็ดๆหน่อยนะ เพราะเขามารสจัดอยู่แล้วคนใต้อ่ะ โอ้ครับ กินข้าวก่อนสวัสดีครับ